สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 285 ตารางเมตร ที่ดิน 79 ตารางวา ราคาขายเพียง 5.9 ล้านบาท บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการ The Esteem บ่อสร้างสันกำแพงค่ะ ประตูรั้วบ้านหลังนี้เป็นรีโมท ที่จอดรถสามารถจอดรถได้ 2 คัน บริเวณห้องรับแขกกว้างขวางสวยงามมากค่ะ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งแอร์ ทีวี โซฟา และเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งได้อย่างลงตัวมากค่ะ โซนโต๊ะอาหารจะอยู่ติดกับห้องรับแขก ติดตั้งโคมไฟไว้หรูหราค่ะ มี1ห้องน้ำบริเวณชั้นหนึ่ง ติดกับห้องน้ำก็จะเป็นในส่วนของห้องครัว ติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ครบ ตู้เย็น ตู้อบ เตาแก๊ส และเครื่องดูดควัน ตู้ชั้นวางจัดวางไว้ลงตัวมากค่ะ มีตู้ควบคุมระบบไฟฟ้าในห้องนี้ด้วยค่ะ บริเวณห้องครัวก็จะมีประตูเปิดออกทางหลังบ้าน บ้านหลังนี้มีแท้งสำรองไว้กักเก็บน้ำขนาดใหญ่อีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของชั้น2บ้างค่ะ ชั้น2มี3ห้องนอนและอีก1ห้องไว้ใช้สอยตามสไตล์เจ้าของบ้านค่ะ ส่วนของห้องนอนใหญ่จะอยู่บริเวณหน้าบ้านติดตั้งกระจกและผ้าม่าน เปิดมองเห็นวิวหน้าบ้านได้ชัดเจน มีห้องน้ำที่ใหญ่พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นในตัวค่ะ ห้องนอนที่2ตกแต่งโทนขาวครีม พร้อมตู้เตียง ดูสะอาดตาสวยมากค่ะ ห้องน้ำจะใช้ร่วมกันระหว่างห้อง 2 และ 3 มีประตูปิดเปิดคนละฝั่ง ใช้สะดวกมากค่ะ ส่วนห้องนอน 3 ก็จะตกแต่งไว้อย่างสวยงามเช่นกันค่ะ บ้านหลังนี้เจ้าของได้ตกแต่งสวนไว้อย่างสวยงามร่มรื่นมากค่ะ สวนข้างบ้านมีเนื้อที่ถึง 30 ตารางวาเลยทีเดียวนะคะ เหมาะกับนั่งชิลๆพักผ่อนในวันหยุดมากค่ะ เป็นไงล่ะคะบ้านหลังนี้ เห็นแล้วอยากเป็นเจ้าของมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆของ Northernland House Chiangmai นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ